ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีรถไถฮิโนโมโต้นะครับ e23 นะครับ หรือว่าเป็น 23 แรงนะครับ เครื่องยนต์ 2 สูบ 23 แรง คันนี้เก็บงานใหม่นะครับ เก็บสีใหม่ เปลี่ยนเบาะใหม่นะครับ สวยๆเลย เครื่องดีเกียร์ดีครับ วิ่งเงียบไม่หอน เครื่องไม่มีไอ PTO หมุนปกติครับ ทำงานปกติ ไฮดรอลิกขึ้นลงไวครับ เดี๋ยวสตาร์ทดูกันนะครับ เครื่องแน่นๆนะครับ เครื่องแน่นๆเลย เดี๋ยวมาดูหม้อน้ำกัน น้ำวนดีปกตินะครับ น้ำวนดีปกติเลย ถือ ไฮดรอลิกขึ้นไวลงไวนะครับ ตามมือเลย PTO นะครับ อันนี้ยังไม่ได้เข้าเกียร์นะครับPTO หมุนปกติ ปรับระดับช้าเร็วได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ slow high นะครับ อันนี้เข้า slow ครับจะวิ่งช้าทีนี้ เกียร์ไฮครับ ครับสวยๆแบบนี้เลยครับรถอยู่ตำบลกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ เบอร์โทร 092-356-2995 นะครับ ขายถูกๆครับ 57,000 บาท 57,000 บาทเรามีบริการส่งให้ด้วยนะครับ มีบริการส่งให้ถ้าไม่ไกลนะครับ ถ้าไม่ไกลจัดส่งให้ฟรีนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ